ครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่หน้าวันแบงคอกนะครับผมมาหาป้านะครับป้าขายส้มตำนะครับอยู่ข้างๆวันแบงคอกนะครับเป็นร้านเล็กๆนะครับแต่ร้านอัดแน่นด้วยผลผลิตทางการเกษตรมะขงมะขามอ่อนกระถงกระถินมะละกอมะกอกอะไรเต็มร้านดูดิครับร้านป้าขายอยู่ร้านเดียวโดดๆนะครับข้างไซต์งานก่อสร้างนะครับป้าก็มาปอกแตงโมนะมีผลไม้ขายนะครับเป็นผลไม้สดก็แตงโมป้าก็จะปอกอยู่คนเดียวนะครับป้านะครับป้าดูแล organize อยู่คนเดียวนะครับเข็นเองคนเดียวจัดร้านคนเดียวแบบนี้นะครับใส่แตงโมลงไปในถุงแบบนี้นะครับอ่ามีแตงโมขายนะครับป้าก็จะจัดเป็นชุดชุดชุดนะครับมีเวลาป้าก็จะมาปอกนะครับเดี๋ยวมีทีมงานคนงานก็มาซื้อกินนะครับอ่าป้าปอกนะอีกซีกหนึ่งแบบนี้นะดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงป้าผมเนี่ยยาวได้ใจจริงๆโอ้ยเกือบถึงกล้องนะครับเป็นเล่นนะครับของในร้านป้านะครับไม่ว่าจะเป็นบวบมะกอกกระถินยอดกระถินฟักทองป้าเขาขายหมดนะครับเพราะว่าป้าเขามาขายตั้งแต่เช้านะครับอยู่ถึงเย็นแปดโมงเช้านะครับถึงทุ่มหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็แตงโมนะครับเหลืออีกซีกหนึ่งนะครับใส่ลงไปแล้วป้าเขาให้ของเยอะนะครับคนงงคนงานใครมาซื้อก็จะได้ของเต็มๆกลับไปกินแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตำกล้วยนะครับอากาชอกพริกป่นลงไปแล้วครับหนึ่งช้อนนะครับแล้วคอนเซปต์เดิมโอ้ยดาบเจ็ดสีผมละเสียวจริงๆนะครับคอนเซปต์เดิมของป้านะครับสับสับเฉาะเฉาะไปนะครับไม่ต้องแหลกมั่งเดี๋ยวมันสิแหลกในครกเองนะครับป้าป้ากระเฉาะเฉาะไปแบบนี้นะครับและแกขายอย่างนี้นะครับทุกครกนะครับแกก็เฉาะแบบขาดมั่งไม่ละเอียดมั่งแล้วแกจะใช้แรงตำนะครับตำให้มันละเอียดนะครับอ่าแบบนี้เฉาะเฉาะอันนี้เป็นตำกล้วยนะครับนี่ตำกล้วยนะครับอ่ะเฉาะแบบนี้ลงไปนะครับลองนะครับร้านป้านะครับเอาให้เครื่องนะครับถึงพริกถึงขิงแน่นอนนะครับไม่มีห่วงเครื่องไม่มีกักนะครับตำกล้วยก็ให้เต็มพิกัดนะครับแบบนี้นะครับอ่าใส่ลงไปแน่นๆจุกๆนะครับสี่ห้าลูกแบบนี้เลยนะครับตำไปสำหรับคนที่กินตำกล้วยผมเนี่ยจริงๆเป็นคนที่ลองทานตำกล้วยนะครับแต่กินก็จะชอบไอนะก็ไม่รู้จะหายหรือเปล่านะครับแล้วดูมะขามป้านะครับมะขามอ่อนแกนี่ฝักใหญ่นะครับใส่ลงไปทั้งอย่างนั้นเลยโอ้ยป้าก็หักซะชิ้นใหญ่นะป้าบอกเดี๋ยวมันสิแหลกเองลูกอย่าไปซีเรียสมันเดี๋ยวป้าตำก็แหลกหมดแล้วนะครับแล้วครกแกนะครับมีหนังยางรัดอยู่ปลายนะปลายไม่ใช่ปลายโคกปลายสากนะครับป้าก็บอกว่ารัดไว้นะเวลาตำมันจะได้ไม่ลื่นนะครับแบบนี้อ่ะกระชอกลงไปมะขามอ่อนแกก็ให้เยอะนะครับจะตำนะครับมันก็ขาดบ่ได้ผงโฟเต้นะครับจูรสกระชอกที่ครึ่งซองนะครับโอ้ยมันแซ่บแน่นอนนะครับแบบนี้กระชอกชูรสลงไปนะครับทีนี้ก็จะมาปรุงรสกันอีกสักเล็กน้อยนะครับป้าก็ไปแล้วในกระเป๋าโดเรมอนนะข้างล่างน้ำตาลนะครับตัดรสสักเล็กน้อยนะครับนี่กระชอกน้ำตาลลงไปแบบนี้นะครับอ่าแล้วเราจะมาตำให้เข้ากันแบบนี้นะครับนี่มันก็เป็นเสน่ห์นะสำหรับตำกล้วยนะครับป้าก็ตำไปพักหนึ่งนะมันก็เริ่มมีความละเอียดนะครับหืมผมอยู่ไกลก็เปรี้ยวปากนะป้าก็ตำมานะครับให้ตัวมะขามอ่อนกับเนื้อกล้วยมันเข้ากันนะครับนะครับบอกผมมาร้านป้าร้านนี้นะครับแอบคล้ายสตรีทฟู้ดของอินเดียนะครับคล้ายร้านค้าข้างทางของอินเดียนะผมบอกว่าแอบคล้ายเหมือนกันนะป้าเขาอัดร้านแน่นนะครับของเขาก็แน่น ๆ แบบนี้นะครับอาตำให้นะครับมะขามอ่อนของตัวกล้วยนะครับมันเข้ากันมันเริ่มออกน้ำมันป้าบอกต้องต้องตำให้ละเอียดนะเพราะว่ากล้วยมันมีความฝาดนะครับต้องเอามะขามเข้าไปตัดแบบนี้นะครับอาป้าก็ตำตำตำไปนะครับสีสันมันก็เริ่มน่ารับประทานนะมันก็เริ่มเข้ากันได้แล้วนะกล้วยกับมะขามแบบนี้นะครับอ่า ตำไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับป้าหยิบชูรสเดี๋ยวพอก่อน <laughs> ป้าบอกไม่ใช่ลูกป้าขยับเฉยๆโอ้ยใจหายนะไปนะครับก็มาเพิ่มความเค็มนะครับน้ำปลานะครับป้าก็กระชอกลงไปนะครับน้ำหนักชั่งมาเช้าพอดีแน่นอนนะครับอ่าแบบนี้กระชอกลงไปแล้วครับเพิ่มความอูมามิกับความกลมกล่อมนะครับนี่ป้าก็หยิบมาแล้วนะครับน้ำปลาร้านะครับต้องมีนะครับความนัวนะครับป้าเขย่านะครับและน้ำปลาร้าของป้านะมันมีตัวปลาด้วยนะครับนี่มีตัวปลาตอนๆออกมานะป้ากระชอกลงไปนี่เห็นไหมครับตัวปลาตัวเล็กๆนะกระชอกลงไปนะครับกลิ่นมาเลยนะครับแบบนี้นะครับใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาลงไปแล้วก็ตำต่ออีกสักหน่อยนะครับให้นัวน้ำปลาร้ากับน้ำปลาเข้าไปในตัวกล้วยกับมะขามนะครับแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้มันก็น่าจะใกล้ได้แล้วแหละเครื่องหมายการค้าของป้านะครับขูดสากแปดทีนะครับป้าบอกจะทำให้รสชาติอร่อยขึ้น <laughs> ขูดสากป้าขูดแบบนี้นะครับขูดทุกโคกนะครับเก็บเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาตักใส่ถุงนะครับตำกล้วยนะครับใส่มะขามลงไปด้วย สีสันมันก็น่ารับประทานนะผมบอกได้เลยมันแซ่บนัวแน่เลยนะครับจากที่ป้ากระชอกชูรสลงไปแบบนั้นแล้วนะครับตักไปเลยนะครับถุงนี้ก็ไม่แพงนะสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับนี่มีข้าวเหนียวจิ้มซะหน่อยนะผมว่าเข้าท่าเลยนะครับแบบนี้หมดครกนะโอ้โหดูดิครับป้าขูดจนถึงแก่นเลยนะนะครับก็แอบมาหยิบอาวุธคู่ใจป้านะครับดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงโอ้ยใจบดีเลย <laughs> โอ้เห็นดาบป้านะครับแล้วร้านป้านะครับอยู่ข้างไซต์งานก่อสร้างมีรถวิ่งตลอดเวลาแบบนี้นะครับฝุ่นก็จะมาบางทีหัวผมก็แดงไปเลยนะแต่มี security นะครับ safety นะครับนี่มีกระจกมองข้างให้นะครับแบบนี้ไม่ต้องระแวงนะเผื่อรถมาเราดูกระจกก่อนนะครับแล้วน้ำจิ้มป้านะครับมีความอร่อยน้ำจิ้มผลไม้นะครับนี่คนก็ตักกันตลอดนะครับมันแข็งอย่างกับหินป่าซอโอ้ยแบบนี้นะครับมันแซ่บนะครับชูรสก็ครึ่งกระปุกและแบบนี้นะครับได้เลยนะครับใครว่างๆผ่านลองมาชิมร้านป้านะครับมันเด็ดจริงๆนะครับนี่